ทั้งหลาย ตอนนี้คุณแม่กับจุไร หลังจากพักเรียบร้อยแล้วก็เริ่มคุยกันใหม่ อย่าลืมว่าท่านผู้ฟังทั้งหลาย ผู้ฟังก็ดีผู้อ่านก็ดี ผู้ฟังข่าวต่อๆกันก็ดี โปรดทราบว่าเรื่องนี้เป็นนิทาน วัตถุนิทานทั้งหมดห้ามเชื่อ เมื่อท่านอยากจะเชื่อก็เป็นเรื่องท่าน ให้ทราบว่าเรื่องไม่จริงเป็นเรื่องที่สร้างขึ้น ว่าธรรมะในเรื่องนี้เป็นเรื่อง การเป็นเรื่องนี้ต้องการอย่างเดียวคือธรรมะ เป็นว่าธรรมะส่วนหนึ่งที่เจ้าทรงสอน เป็นหมวดที่สามของเรียนกรรมฐาน คืออภิญญาสมาบัติ อันนี้เป็นมีจริง แต่เรื่องของจุลเป็นปัญญาเล็ก ที่ว่ามโนยิทธิฤทธิ์เฉพาะทางใจทางกายไม่มี จะไปไหนได้ใช้ใจไป คุยแค่ก็แล้วกันนะ ต่อไปก็เป็นเรื่องของจุไรไกลกับแม่ แต่จุไรก็ที่คุยกับแม่ ก็ค้างอยู่นิดหนึ่ง ที่คุณแม่บอกว่าเรื่องของนิทานจินไตย เธอถามว่าคำว่าอาจินไตยความไม่ยังไง คุณแม่บอกว่าเป็นเรื่องเกี่ยวกับความคิด เรื่องนี้ไม่ควรคิดว่ามันจะเอาอะไรก็ได้ เอาเรื่องจริงก็ได้ เอาเรื่องไม่จริงก็ได้เอาสิ่งที่มีแล้วมาก็ได้สิ่งที่ไม่มีมาคุยกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องดาวดวงดาวมีจริง แต่มนุษย์ในดวงดาวอาจจะไม่ได้ สัตว์ดวงดาวอาจไม่มีก็ได้ตามความรู้สึกของ แต่ว่าผู้ใดจะยอมรับ ว่าดาวจำนวนมากในหมู่ธาตุ ไม่ใช่ทั้งหมดมีสิ่งที่มีชีวิต มีคนบ้างมีสัตว์และมีคนไม่มีสัตว์บ้าง มีความเป็นอยู่มากกว่าโลกธรรมดาที่เราอยู่บ้าง อันนี้มีแน่ โดยเฉพาะอย่างยิ่งโลกพระศุกร์ พระพุทธเจ้ามาพูดไว้นี่พวกเราคุยกันเอง ฉะนั้นก็เถียงในโลกที่มีชีวิตจริงมีสัตว์จริง ไม่มีมนุษย์ไม่มีสัตว์ก็จะให้เขา ถ้าใครรับว่าโลกที่มนุษย์มีสัตว์จริงก็เยอะๆ ก็ยืนยันกับเขา เรื่องความทุกสิ่งทุกอย่างถือเป็นเรื่องของนิทานคุยกันไปแก้ว่าง หลังจากนั้นไปจุไลกับแม่ ก็ชวนกันชมโลกพระศุกร์ ไปชมส่วนหน้าของโลกพระศุกร์ ก็เห็นว่าใกล้ด้านหน้าจริงๆมีความร้อนมาก แต่ก็ไม่ใช่ดินถูกดินเผาจนแดงฉาน ไม่จะเห็นดินเป็นฐาน เป็นแต่ว่ามีความร้อนสูง แล้วก็เรื่อยๆกันไปจนทั้งใกล้จะถึงกึ่งกลางก็ยังมีความร้อนสูงอยู่บ้างตามสมควร พอถึงส่วนกลางของดวงดวงโลกพระศุกร์ ตอนนั้นเริ่มมีความอุ่น อุ่นเรื่อยเข้าไปจนกระทั่งมีคนมีสัตว์มีต้นหมากรากไม้ เรื่อยๆไปทั้งสุดท้ายก็มีหิมะมาก หิมะทั้งหลายที่จับตามใบใบใบหญ้าใบไม้ก็ตาม ตอนท้ายสุดรู้สึกว่าเป็นน้ำแข็ง เวลาต้องแสงอาทิตย์ก็มีความแพรวๆรวมความว่าดวงโลกของว่าศุกร์จริงๆส่วนหนึ่ง เป็นโลกหัวโล้น เวลาต้องแสงอาทิตย์ก็ไม่มีแสงแพรวๆอีกส่วนหนึ่งของโลกพระศุกร์มีหิมะ มีประกายมีมีเม็ดมีน้ำ ก็ปรากฏต้องแสงอาทิตย์ก็เป็นประกายแพรวๆระยับ ฉะนั้นเท่าที่คนเห็นโลกพระศุกร์ ในเวลากลางคืนมีแสงสว่าง ก็อาจจะมาจากแสงสองจุดคือหิมะ หรือก้อนน้ำเล็กๆที่ลอยอยู่รอบๆโลกพระศุกร์ อันนั้นถ้าพระอาทิตย์ต้องแสงต้องแสงอาทิตย์เข้าก็แพรวๆไปถึงลูกตาเราได้ ในประการหนึ่ง ถ้าหากว่าพระอาทิตย์ส่องแสงก็ถึงโลกพระศุกร์ตอนท้ายเอาแค่แสงในความร้อนไม่ถึงแน่ แสงก็แพรวๆเป็นระยับถูกต้องน้ำต้องกระแสน้ำเข้า อย่างนี้เราอาจจะเห็นส่วนสว่างในส่วนนี้ของโลกพระศุกร์ก็ได้ เมื่อโลกพระศุกร์ที่เรามองจากโลกมนุษย์คือโลกชมพู ยิ่งเห็นเป็นแสงสว่างกว่าดาวดวงอื่นทั้งหมด ย้อนกลับมาด้านหน้า มองหาแร่ธาตุที่มีความสำคัญ ใช้อาศัยอาศัยตาที่ไม่ใช่เนื้อ ก็มองดูตามจุดต่างๆส่วนของความร้อน มีส่วนมีแร่ธาตุต่างๆมากแต่เรื่องแร่ธาตุนี้บรรดาลูกรักทั้งหลายไม่ควรจะคุยกัน เพราะเรื่องพระศุกร์ก็เดินดาดไปด้วยแร่ที่มีมีประโยชน์ทางนั้นคุยแล้วเราก็ไม่ได้เอาไป ยาวทองคำทองคำก็มีมาก แล้วแร่เงินแร่เงินก็มีมากแร่ทองแดงก็มีมากแร่ทุกอย่างก็มี แล้วก็ยังมีแร่ที่ไม่เจอในโลกอื่นๆมีแร่หนึ่ง จุดนี้มีคุณค่าสูง แข็งเป็นแร่ธรรมดา แต่ว่ามีสีใสคล้ายกระจกแต่ไม่ใสไม่ใสมากเกินไปนัก ไม่ว่าใสมากคล้ายกระจกแต่ไม่ใสก็มองด้านหลังทะลุ ขั้นแม่กับลูกทั้งสองคน เกิดความสงสัยแร่ประเภทนี้ซึ่งไม่เคยเห็นมาก่อน ก็ดูสภาพของแร่จริงๆคล้ายๆไม่มีพิษ แต่เมื่อสงสัยก็ถามพระท่าน ขอใช้คำว่าพระเฉยๆ พระท่านยืนอยู่ข้างหน้า ท่านก็บอกว่าแร่ประเภทนี้มีพิษมาก คือในด้านสันติก็มีประโยชน์มาก ในด้านทำลายมีจุดทำลายสูงสุด สูงมากทีเดียว ถ้าใช้รังสีของแร่ประเภทนี้ใช้ในการขับเคลื่อน ก็จะมีความเร็วสูง ใช้ได้ทุกอย่างในสิ่งที่มนุษย์ต้องการถ้ามีความรู้ถึง ถ้าใช้รัศมีในการรังสีในการทำลาย วัตถุธาตุทั้งหลายเมื่อถูกรังสีของแร่ประเภทนี้เข้าจะละลายทันละลายทันทีทันใด แม้เป็นเหล็กก้อนใหญ่ๆก็ไม่เหลือมีความแรงสูงสุดกว่าแร่ในโลกอื่น แต่ทั้งสองแม่ลูกก็มองไป ไม่เห็นร่องรอยในการใช้ ก็ถามพระท่านว่าชนชาวโลกแถวนี้เขาใช้หรือเปล่า พระท่านก็ตอบว่าโลกพระศุกร์ เขาเขียนว่าสุกระแปลว่าอะไรก็ไม่ทราบ ท่านบอกว่าอย่างนั้น ท่านคงจะแปลได้ท่านไม่แปล ท่านบอกให้ถือว่าเป็นสุขะคือสอเสือสรุขอไข่ เป็นโลกที่มีความสุขจริงๆเมื่อแร่ที่เป็นโทษเขาจึงไม่ใช้ ถ้ากายก็ดีเราไปดูในกลุ่มคนกันดีกว่า ท่านนำหน้าแม่ลูกทั้งสองก็ตามหลัง เข้าไปถึงแดนที่มีความอุ่น มีความร้อนคล้ายๆตะวันออกกลางของเมืองมนุษย์ ในแถวนี้มีคนผิวดำ เพราะอาศัยความร้อน ก็รู้สึกว่าจะดำเป็นหมึก ทุกคนดำเป็นหมด แต่เครื่องแต่งกายของเขาทุกคนจะมีเหมือนกัน นี่เป็นประเทศประเทศหนึ่ง เพื่อแต่งกายด้วยผ้าสีฟ้ากางเกงยาวเสื้อแขนยาว กางเกงก็ขายาวต้องมีแถบสีขาวเหมือนกันหมด สำหรับผู้ชาย สำหรับผู้หญิงก็นุ่งเป็นผ้าสรง สำหรับรองเท้าสวมเหมือนกันหมด ผ้าสรงที่นิยมใช้ คือเป็นผ้าสีจะมอมอจะขาวก็ไม่ขาวเหลืองก็ไม่เหลือง มีเป็นตาตา สำหรับเสื้อนิยมเป็นเสื้อสีขาวแล้วก็บาง ไม่ใช่แขนยาวเหมือนกัน สำหรับศีรษะทั้งสองพวกคือทั้งผู้ชายผู้หญิง ไม่โพกผ้าศีรษะเรียกว่าไม่โพกผ้าเหมือนแขก แต่ว่าจะใช้หมวก ประเภทหนึ่ง คล้ายๆกับหมวกของทหารพลร่ม แต่ว่าไม่เหมือนนักคลุมศีรษะเหมือนกันทั้งผู้ชายผู้หญิง ผู้หญิงหมวกเขาจะมีจีบ สีสันวรรณะสวย ผู้ชายจะเหมือนคล้ายๆกับหมวกของพลร่มแต่ไม่เหมือนนัก แต่ว่าเชิงยาวกว่านิดหน่อย ท่านดูอาชีพของคนพวกนี้ คนพวกนี้มีความสุข การประกอบอาชีพ จริงๆเป็นล่ำเป็นสันหายาก ว่ามองไปดูขณะนั้นเห็นว่า ส่วนใหญ่ดิดสีตีเป่าสนุกสนานกันมีความรื่นเริง เมื่อมองการประกอบอาชีพจริงๆก็เป็นชาวไร่ มีปลูกต้นไม้ต้นหมากรากไม้ สัตว์เลี้ยงก็มี มองไปดูสัตว์เลี้ยงโคก็มีควายก็มี หมูก็มี ไก่ก็มี มีอะไรอย่างนกก็มีเหมือนเหมือนกับมนุษย์เรา กับโลกมันแต่ว่าที่นั่นเขาก็มนุษย์เหมือนกัน ขั้นไปพิจารณาไปเดินใกล้ๆพิจารณาไปทีว่า ชาวบ้านนี้เขามี ตุลาการศาลตัดสินไหมมีอะไรไหม ก็ปรากฏว่าดูแล้วเห็นเป็นหมู่บ้านธรรมดา แต่ว่ามีความสวยสดงามมีความสะอาด คนมีความสุขสำราญมาก ก็ถือว่าเป็นหมู่บ้านที่รู้สึกว่าไม่ค่อยจะทันสมัย อยู่กันแบบไทยๆคืออย่าแบบกันเอง เดินเข้าไปใกล้ด้านถิ่นความหนาวคือกึ่งระหว่างร้อนกับหนาว หนาวไม่มากนัก ก็ไม่ค่อยจะมีความร้อน ความร้อนมีบ้างแต่พอสมควร ในเขตนี้รู้สึกว่าเป็นเขตที่มีความอุดมสมบูรณ์มาก มีความเจริญรุ่งเรืองมากมีตึกรามบ้านช่องใหญ่โต มีไฟฟ้าสว่างไสวบ้านเรือนเป็นระเบียบ ถนนหนทางดี รวมความเดินไปรอบๆในกึ่งกลางของโลกส่วนนี้มีสภาพคล้ายคลึงกัน มีความเจริญรุ่งเรืองมีแม่น้ำมีทะเล มีมหาสมุทรมีเรือยนต์กลไฟเหมือนกัน ครั้นเข้าไปดู ยานพาหนะพิเศษ รถมี แต่รูปร่างของรถรถยนต์ไม่เหมือนรถของเรา จะเป็นรถคล้ายๆรถสมัยเก่าหน้าหม้อสูง แล้วก็ล้อก็โตกว่ารถของเรา สภาพของล้อคล้ายกับกงเกวียน ถ้าพูดจริงๆก็เป็นแบบคล้ายๆรถโลกของเราสมัยเก่า หลังจากนั้นที่สูงต่าง หลังไม่คลุมรถโลกของเราเขาปล่อยโปร นั่งมาจูคนเราหลายหลายคน เขาไม่มีเป็นรถเต่าบ้านเรา ถนนทางมีความราบเรียบ แต่สิ่งน่าคิด มองไปในที่เจริญแล้วไม่มีทหาร คนที่แต่งตัวทหารตำรวจไม่มี ความจริงแล้วไม่ต้องเครื่องแบบของเรา เป็นเครื่องแบบเพศไหนก็ตามแต่ถืออาวุธดาม อยู่เยืนยามและป้องกันอันตรายก็ตาม หรือว่าเป็นการป้องกันเขตก็ตามยามประเภทนี้ไม่มี ในเมื่อมีความสงสัยสองแม่ลูกก็ลงไปอากาศ ไปเจอคนกลุ่มหนึ่ง กำลังนั่งเล่นตุ๊กตาเล็ก และมีตาราง บางทีก็คล้ายหมากรุกของเรา แต่หมากของเขาไม่เหมือนของเรา เขาทำเป็นตัวคนบ้างทำเป็นตัวสัตว์บ้างตัวจริงๆแล้วก็ภายทางด้านใต้ของตัวสัตว์ต่างๆและตัวหมากรุกก็แล้วกัน ด้านใต้เขามีล้อ เวลาเขาเล่นเขาไม่โขกมันโลกเรา เขาใช้เลื่อนไป จริงๆแล้วก็ช่วยเขาเป็นเขาเล่นหมากรุกตนเองคิดเอาอย่างนั้นเทียบเอาเขาเรียกอะไรก็ไม่ทราบ ในจำนวนคนที่นั่งอยู่นั่นก็มีคนท่าทางเป็นผู้ใหญ่อยู่หลายคน สองคนแม่ลูก เข้าไปก็ตั้งใจคิดว่าร่างกายของเราเขาต้องเห็น เพียงเท่านี้ร่างกายทั้งสองคนก็มีสภาพหนา ก็เห็นเป็นร่างกายของมนุษย์ธรรมดา แต่ว่าคนพวกนั้นเขามองมาเขาจะแปลกใจนิดหนึ่ง เพราะรูปร่างมนุษย์ของเขากับของเราไม่เหมือนกัน คำว่าไม่เหมือนกันหมายความมีแขนมีขามีหูมีตามีปากเหมือนกัน แต่หนึ่งผิวพรรณต่างกัน ของเขาผิวพรรณจริงเป็นคนเนื้อเต็มทั้งหมด เนื้อนะส่วนร่างกาย ผิวนวลมาก ไม่ใช่ขาวจั๊วะขาวนวลนวล และก็สภาพร่างกายของคนสมบูรณ์แบบทุกอย่าง มองไปจุดนั้นก็ดีใช้ใจมองไปจุดทั่วโลกก็ตาม เขาไม่มีคนผอมก็ย่องอาแย่งเหมือนโลกของเรา ร่างกายสมบูรณ์ทุกคน หน้าตายิ้มแย้มแจ่มใส เข้าไปใกล้ยกมือไหว้เขา แล้วก็น้อมศีรษะลงเขาก็ทราบว่าทำความเคารพ แต่พวกเขาที่นั่งอยู่สี่ห้าคนเขาไม่ยกมือไหว้รับ เขายกมือซ้ายข้างเดียวแล้วก้มศีรษะรับนิดหน่อย ก็แสดงรับการทำรับทำการความเคารพ เขาก็ถามเป็นภาษาของเขา แต่ว่าใช้กำลังใจที่เป็นทิพย์ก็ฟังออก ก็ถามว่าเธอมาจากไหน คุณแม่ของจุไลก็ตอบว่าฉันกับลูก มาจากโลกชมพู เขาก็ถามว่าโลกชมพูอยู่ที่ไหน ทั้งสองคนแม่ลูกก็ชี้ดูโลกชมพู ก็ปรากฏว่าเห็นแสงแพรวๆเป็นยับ แต่ก็ไม่สุกหลังเท่าแสงของโลกพระศุกร์ที่เราเห็น เป็นดาวดวงเล็กๆดวงหนึ่งลอยอยู่ด้านทิศตะวันออก ของทางโลกพระศุกร์ ก็ถามว่าทั้งสองคนแม่ลูกมาจากโลกชมพูมาได้ยังไง โลกชมพูมาที่นี่ต้องใช้ยานพาหนะไหม คุณแม่ของจุไลก็ตอบว่าไม่ได้ยานพาหนะฉันลอยมาค่ะ เขาถามว่าคนโลกชมพูตัวทุกคนเลย แม่ก็ตอบว่าไม่ทุกคน ชาวโลกชมพูมีวัวสองตัว คือว่าตัวในกับตัวนอก ถ้าจะมาที่นี่แต่คนที่กำลังมากคือได้ปัญญาสมาบัติใหญ่ ก็จะชาติจะมาตัวในตัวนอก แต่คนที่มีกำลังน้อยๆอย่างฉันกับลูกเอาตัวนอกมาไม่ได้ มาได้เฉพาะตัวใน ก็เขาก็สงสัย ว่าตัวในตัวนอกยังไง คุณแม่ของจุไลก็ตอบก็บอกว่าคำว่าตัวนอก ก็ตัวที่มีเนื้อมีหนังอย่างท่าน ถ้าจับแล้วมีความรู้สึกรถมีความรู้สึกท่านจับตัวของท่านดูทีหรือเขาจับตัวดู เขาบอกว่า คุณแม่ของจุไลก็บอกว่าที่จับถูกนั่นคือตัวนอก มือที่จับก็เป็นมือตัวนอก ขาของที่ท่านจับท่านก็เป็นตัวนอกเนื้อก็เป็นเนื้อของตัวนอกหนังก็เป็นหนังของตัวนอก แต่ตัวใน เราเห็นได้เคลื่อนไหวได้ ถ้าจะจับจะไม่มีความสัมผัสเหมือนกับจับอากาศ เขาก็ย้อนถามว่า เธอเท่าที่เธอมาทั้งสองคนเอาตัวในมาหรือตัวนอกเขาย้อนถาม คุณแม่ของจุไลก็ตอบว่าเอาตัวในมา เขาถามจะลองจับได้ไหมคุณแม่ของจุไลก็บอกว่าเขาก็เอามือมาจับ มาจับต้นขาของคุณแม่ของจุไลแล้วไหลก็ปรับมือเขาชนกัน หัวแม่มือกับนิ้วทั้งนิ้วเขามาแปะกันเขาก็ตกใจ เขาก็ถามว่าเนื้อของเธอไม่เนื้อ เวลาเธอพูดกับฉันเธอมีเนื้อฉันมีเนื้อ แต่เวลาฉันจับฉันไม่รู้สึกว่าเธอมีเนื้อเลย คุณแม่ของจุไลก็ตอบว่าฉันบอกแล้วว่าฉันเอาตัวมา เขาก็ถามว่าคนโลกศุกร์ จะมีตัวในตัวนอกเหมือนโลกชมพูไหม คุณแม่คุณจุไรก็ตอบว่าไม่ว่าโลกไหนก็มีตัวในตัวนอกเหมือนกัน เขาก็ถามว่าเขาอยากจะศึกษาเรื่องตัวนอกตัวใน อยากจะตัวในไปใช้บ้างว่าไปที่ไหนก็ได้ เขาก็ถามแม่คุณจุไรบอกว่าไปโลกไหนมาบ้าง คุณแม่ก็คุณแม่ก็ที่มาที่จุไร ว่าอะไรจงตอบคุณลุงที่ จุไรก็บอกว่าไปเที่ยวแล้วหลายโลก โลกที่หนึ่งที่ไปก็โลกอาทิตย์ เขาฟังแล้วก็ตกใจ เขาถามว่าไม่ร้อนหรือก็ตอบว่าไม่ร้อน เอาตัวในไปไม่ร้อนเข้าไปใจกลางโลกอาทิตย์ก็ได้ข้างในก็ไม่ร้อน ไปโลกที่สองก็โลกจันทร์ โลกที่สามก็โลกอังคารโลกที่สี่ก็โลกพุธโลกที่ห้าก็โลกพฤหัส แล้วก็มาโลกที่หกก็คือโลกพระศุกร์ ก็ได้ตอบว่าคนโลกชมพูนี่เก่งจริงนะ คุณเอิงจุไลก็ถามคุณหลวงว่าคุณหลวงเจ้าขา ฉันขอลัดตัดความเวลาน้อยต้องรีบกลับ อยากจะทราบว่า ในประเทศนี้มีทหารไหม เขาฟังแล้วก็ปลอกตอบแปลกแต่เขาถามว่าทหารเป็นยังไง จุไลก็กล่าวเป็นว่า ทหารเป็นนักรบจ้ะ เขาก็ตอบเขาก็ถามว่าหนูน้อย นักรบเป็นยังไงจ๊ะ จุไลก็ว่าเขาถืออาวุธเวลาไม่ชอบใจมาก็รบกันยิงกันบ้างฆ่าบ้าง เขาก็สาหน้า ว่าโลกนี้ไม่มีจ้ะ โลกนี้ไม่รู้จักคำว่ารบ จุไลก็ถามว่าโลกนี้มีเครื่องบินไหมจ๊ะ เขาก็ตอบว่ามี จุไลอยากจะดูเครื่องบินคงก็แสนใจดีทั้งห้าคน ก็พาไปรู้สึกเดินเร็วมาก มีการคล่องแคล่ว ไปถึงไปถึงกลุ่มเครื่องบินที่เขาจอดอยู่ ไปดูเครื่องบินทั้งหมดไม่มีเครื่องบินรบ มีแต่เครื่องบินเครื่องบินยานพาหนะ จุไลก็ถามว่าเครื่องบินมีอาวุธไหมเจ้าค่ะ ก็ตอบว่าไม่ทราบจะเอาอาวุธไปทำไม หลังจากนั้นเรื่องแร่ธาตุบรรดาท่านฟังทั้งหลายจะไม่ยอมไม่ขอพูดกัน จุไลก็ถามว่าเครื่องบินของท่านบินไปกี่ประเทศ เขาก็ตอบว่าในโลกนี้ทั้งโลก มีประเทศจริงๆอยู่สี่สิบสามประเทศ เครื่องบินประเภทนี้จะไปกี่ประเทศก็ได้ จุไรถามว่าบ่อน้ำมันมีไหม ก็ตอบว่าแร่ธาตุที่สกัดน้ำให้เป็นน้ำมันนั้นมีอยู่ แต่ว่าโลกนี้ไม่จึงความจำเป็นต้องใช้ เพราะว่ามีแร่ที่ทำ รังสีใช้แทนน้ำมันมีมากมาย ฉะนั้นเครื่องบินเนี่ยขับขี่จะบินทางไหนก็ได้ไม่มีการหมดน้ำมันกำลังแร่ธาตุจะไม่หมด จุไรก็อยากจะนั่งเครื่องบิน เขาให้นั่งเครื่องบินลำใหญ่แล้วก็บินไปในที่ต่างๆชมดูโลกพระศุกร์ ส่วนกลางของโลกพระศุกร์ก็ดีส่วนท้ายของโลกศุกร์ก็ดีมี ก็มีทะเลมีมหาสมุทรมีน้ำใสมีปลาใหญ่มีนกใหญ่นกเล็กเหมือนกัน รวมความว่าส่วนกลางของโลกพระศุกร์นี่มีความเจริญรุ่งเรืองมาก เมื่อเที่ยวจบแล้วขอลัดลัดเวลาไปเลยนิดเดียว หลังจากนั้นไปจุไลกับแม่ทั้งสองก็ลาคุณลุงทั้งห้า คุณลุงก็ถามว่าจะไปทางไหนอีกจะพาไป จุไลกับแม่ก็บอกว่าไม่จำเป็นเจ้าค่ะ จะไปเอง เวลาคุณลุงทั้งสองเวลาก็เดินชมถนนหนทางรู้สึกว่ามีความราบเรียบมาก บ้านช่องมีความรื่นเริงมาทางด้านที่เหนือ เหนือใกล้จะสุดปรากฏว่ามีหิมะหนาจัดหนาทึบ มีความหนาวสูง เจอบรรดาสัตว์ทั้งหลายมีขนยาวทั้งหมด สัตว์ที่มีขนเกรียนอย่างโลกชมพูในโลกมนุษย์ไม่มีเลย ถ้าเจอควายควายผมยาวควายป่า เจอวัวป่าวัวก็วัวขนยาว ลิงค่างขนยาวหมด จะรู้สึกว่าสัตว์ทั้งหลายมีความแข็งแรง เมื่อเดินเข้าไปในป่าลึก ก็ปรากฏพบคนในป่า คนในป่าก็เป็นสภาพของคนป่าจริงๆความเจริญรุ่งเรืองมีน้อยเขามีผ้าหนาๆเนื้อหยาบๆแล้วก็มี อาวุธที่ถือก็ไม่ใช่อาวุธ เป็นจุดแหลมๆด้านหนึ่งมีง่ามอีกด้านหนึ่งมีความแหลม เขาเดินไปสำหรับยันพื้นเวลาจะเลื่อนพระโถหิมะ มองไปดูสัตว์กับคนในป่ามันเขาเป็นมิตรกันจริงๆสัตว์เห็นคนคนเห็นสัตว์ต่างคนก็ต่างเข้าหากัน ที่มองเห็นคนก็ใช้มือเข้าภาษากลาง แล้วส่งเสียงโบเบโบเบสัตว์ก็มีความเข้าใจ ว่าสัตว์ตัวใดส่งเสียงอึดอัดขึ้นมาคนก็มีความเข้าใจความต้องการของสัตว์ จุไลกับลูกกับแม่แม่สองแม่ลูกก็มีความสงสัย ว่าคนกับสัตว์ที่มีความเข้าใจกันอย่างนี้ ก็แสดงว่าคนก็ดีสัตว์ก็ดีไม่มีความเป็นศัตรูกัน จึงยกมือนมัสการพระ เดินถามท่าน แต่ถือทูลถามว่าคนโลกนี้เขามีเป็นศัตรูกันไหมเจ้าค่ะ พระเถระตอบว่าคำว่าเป็นศัตรูกันสำหรับคนที่มีกิเลสย่อมมี แต่โลกพระสุขนี้คนที่เป็นศัตรูกันร้ายแรงถึงฆ่ากันทำร้ายร่างกันกันไม่มี จะเป็นศัตรูกันบ้างเพราะความมีความเห็นไม่ตรงกันเล็กน้อยอาจจะมีความขุ่นข้องหมองใจบ้าง แต่ไม่ถึงกับทำร้ายกันไม่ถึงมีการกลั่นแกล้งกัน ชื่อว่าเขายังเป็นคนสะอาดอยู่มากกว่าโลกชมพู ท่านสองคนแม่ลูกจึงถามท่านว่า ถ้าอย่างนั้นคนในโลกนี้ก็เป็นคนที่มีบุญมาก กุศลเก่าสนับสนุนอยู่มากท่านก็ตรัสว่าเป็นตามนั้น แต่ว่ายังไม่ดีเท่าของโลกสุขเออพระพุทธ ยังไม่ดีเท่าโลกพระพุทธโลกพระพุทธเขาดีกว่านี้ เพราะโลกพระพุทธไม่มีสัตว์เดรัจฉานที่นี่มีสัตว์เดรัจฉานแต่ว่ามีเมตตาปราณี รวมความว่าโลกนี้คนมีพรหมวิหารสี่มาก แต่ว่าขึ้นชื่อของคนที่มีกิเลส ก็จะมีความเศร้าหมองของจิตบ้างของธรรมดาแต่ไม่มากนัก ถ้าทะเลาะกันก็ทะเลาะในใจไม่ถึงออกปากด่ากัน ถ้าไม่ชอบใจกันบ้างก็อยู่แค่ในใจไม่ถึงลงมือลงไม้ คุณแม่ของจุไลจึงกราบเรียนถามพระท่านว่าคนโลกนี้มีอายุเท่าไรเจ้าค่ะไปอายุไข แต่ก็ตอบว่าคนโลกนี้จริงๆมีอายุสองหมื่นปี ซึ่งโลกพระพุทธก็มีความดีกว่านี้มีอายุตั้งแปดหมื่นปี จุไลกับแม่ก็กราบทูลถามว่าคนที่แก่ที่สุดรูปร่างเป็นยังไงเจ้าค่ะ และท่านก็นำไปอีกจุดหนึ่งการไปเป็นของเร็วบรรดาท่านผู้ฟังกำลังของฤทธิ์ ไปเห็นคนที่แก่ที่สุด อายุใกล้สองหมื่นปี เมื่อดูเข้าจริงๆปรากฏว่าคล้ายๆจะสาวกว่าแม่ของจุไรเป็นคนเป็นผู้หญิง พระท่านบอกให้แม่กับจุไรเข้าไปถาม เข้าไปถามหญิงคนนั้นถามว่าท่านแก่หรือยัง เขาก็ตอบว่าฉันแก่มากแล้วจ้ะ ถามว่าอายุเท่าไหร่เขาตอบว่าใกล้สองหมื่นปีเต็มที อีกไม่ถึงพันปีก็ถึงหมื่นสองหมื่นปีแล้ว โลกนี้มีอายุสองหมื่นปีไปอายุไข จุไรอยากจะทราบว่าคนที่มีอายุเกินสองหมื่นปีมีไหมเจ้าคะ ผู้ใหญ่ก็ตอบว่ามี แต่ว่ามีไม่ไกลนักไม่เกินสามพันปีก็ต้องตาย อาบรรดาลูกรักทั้งหลายและท่านผู้ฟัง เวลาเหลืออีกครึ่งนาทีพูดไปก็เกษตรไม่พอ ก็ลงความจุไลกับจุไลกับแม่ก็ลาโลกสุขกันแต่เพียงเท่านี้ ขอความสุขสวัสดีจะมีแต่ท่านผู้ฟังทุกท่านสวัสดี